สวัสดีครับผมมาเจอกันกับ เชฟออฟต้า 1.6 นะ ตัวนี้โอ้โหอาการหนักเลย นะล้างไปทั้งหลายขวด ดำปี๋เลย นะครับ ขาวๆนั่นคืออะไรเดี๋ยวบอกให้เนี่ยเห็นไหมเห็นขาวๆไหมเม็ดขาวๆไหม ดำๆดำๆนั้นเป็นคราบความสกปรกไอ้ขาวๆนี่มันมาจากเม็ดนี่นะครับ เม็ดนี่คือเม็ดซิลิก้า เม็ดดูดความชื้น สารดูดความชื้นนะ สารดูดความชื้นเนี่ยมันแตก นะมันอยู่ใน dryer ตัวเนี้ย เนี่ยมันอยู่ใน dryer เนี่ย พอมันแตกปุ๊บมันก็วิ่งไปทั่วระบบเลยครับทำให้อุดตันนะ อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้คอมมันพัง แล้วก็ นี่ก็เปลี่ยน กรองให้ด้วยโอ้โหกรองเยินมาก นะก็เปลี่ยนกรองเปลี่ยน ไม่ใช่ดิเปลี่ยนกรองเปลี่ยน dryer เปลี่ยน คอมเพรสเซอร์แล้วก็วาล์วนะครับวาล์วอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ วาล์วก็ตันเพราะว่า เม็ดซิลิก้าของตัวนี้มันวิ่งไปทั่ว นะครับตอนนี้เราก็ ประกอบทำเสร็จละทั้งวันนะ ล้างกันมโหฬารเลย ก็ประกอบเข้าไปแล้วครับผมตอนนี้ค่าการทำงานก็สวยมาก น้ำยาอยู่ประมาณ 25 นะ ก็ประกอบเข้าไปแล้วคอมเพรสเซอร์ใหม่อยู่นู่น ทำงานตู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 อยู่นู่นโอ้เห็นไหม คอมเพรสเซอร์ใหม่ ก็มี dryer มีวาล์วนั่นวาล์วอยู่โน่นต้องเปลี่ยนนะล้างระบบใหม่ล้างโอ้โห ระเนระนาด นะครับ 11.8 กำลัง test อยู่นะเนี่ยตอนนี้กำลัง ติดเครื่องอยู่นะครับ ก็เปิด ปกตินะ พัดลม อุณหภูมิข้างในตั้งไว้ที่ 19 องศานะครับ นะก็ประมาณนี้ เชฟ ออฟต้านะครับ 1.6 ทำกันทั้งวัน โอเคครับผมเรียบร้อยเย็นเย็น จบงานก็5 โมงพอดีปิดร้าน <laughs> โอเคครับผม ก็ ซ่อมแอร์ก็มาที่ร้านเปอร์แอร์รถนะ 0821585728 นะครับ 0821585728 ก็โอเคเจอกันแค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม